เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนขยันแทบล้มประดาตาย ทำงานดึกตื่นเช้า ทุ่มสุดตัวทุกวัน แต่สุดท้ายกลับไม่ไปถึงไหนเลย ทั้งที่ดูเผินๆแล้ว เขาก็ไม่น่าขาดอะไรเลย ทั้งความพยายาม ทั้งความมุ่งมั่น หรือแม้แต่ความเสียสละ ในขณะที่อีกคนดูเหมือนไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากนัก กลับค่อยๆก้าวหน้าสงบสุข และถึงเป้าหมายอย่างน่าอัศจรรย์ บางคนอ่านหนังสือทุกวันแต่สอบตก บางคนทำงานเกินเวลา แต่ไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนวิ่งไล่ตามความฝันเป็น10 ปี แต่ฝันยังอยู่ไกล ในขณะที่อีกคนใช้เวลาสั้นๆ กลับไปถึงจุดหมายอย่างสง่างาม นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่เพราะเขามีเส้นหรือดวงดี แต่มันคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้อย่างคมชัด ตั้งแต่ 2,500 กว่าปีก่อน สิ่งนั้นเรียกว่าอิทธิบาท 4 คำว่าอิทธิ แปลว่าความสำเร็จ ความสำริด คำว่าบาท แปลว่าฐานรากต้นทาง รวมกันคือฐานของความสำเร็จ หรือทางนำไปสู่ความสำเร็จ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าแค่ขยันก็พอแล้ว แต่นั่นเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง เหมือนการออกแรงพายเรืออย่างหนักในแม่น้ำที่ไหลย้อน ออกแรงเท่าไรก็แค่ย่ำอยู่กับที่ หรือไม่ก็เหนื่อยจนหมดแรงกลางลำ เพราะไม่มีทิศ ไม่มีท่า และไม่มีเหตุที่ถูกต้อง อิทธิบาท 4ไม่ใช่แค่หลักธรรมสำหรับนักบวช แต่มันคือเข็มทิศสำหรับชีวิตของใครก็ตาม ที่อยากสำเร็จอย่างแท้จริง สำเร็จในทางโลกก็ได้ สำเร็จในทางธรรมก็ใช่ เพราะนี่คือเครื่องมือแห่งการเดินทางสู่จุดหมายที่แม่นยำ ลองจินตนาการว่าความสำเร็จคือภูเขาสูงตระหง่าน ไม่ว่าภูเขานั้นจะเป็นความฝัน การงาน ความสงบ หรือธรรมะ จะเดินขึ้นได้ต้องมีทั้งแรงกาย แรงใจ และเส้นทาง อิทธิบาท 4 คือแผนที่ที่พระพุทธเจ้าวางไว้ ไม่ใช่แค่ให้เราปีนได้เร็ว แต่ให้ปีนอย่างมั่นคงโดยไม่หลงทิศ ใครไม่มีอิทธิบาท ต่อให้มีพรสวรรค์ก็ไม่ไปไหน ใครมีอิทธิบาท ต่อให้เริ่มจากศูนย์ก็กลายเป็นยอดคนได้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องรู้ให้ชัด เข้าใจให้ลึก และใช้ให้เป็น เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความพยายาม แต่มันคือทิศของความพยายาม เราจะพาไปรู้จักกับองค์ประกอบแรกของอิทธิบาท 4 สิ่งที่เปรียบเหมือนเชื้อไฟของความสำเร็จ ถ้าขาดสิ่งนี้ก็เหมือนเรือไม่มีเครื่องยนต์ ต่อให้แล่นในทางที่ถูกก็ไม่ไปไหน 1. ฉันทะความพอใจ ความรักในสิ่งที่ทำ เมื่อหัวใจรัก ความเหนื่อยก็เบา ทำไมบางคนถึงตื่นตี 5ได้ทุกวัน ทั้งที่ไม่เคยมีใครบังคับ ทำไมบางคนอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำ10 รอบ แล้วยังตาเป็นประกายทุกครั้งที่เปิดหน้าแรก ทำไมบางคนทำงานวันละ12 ชั่วโมง แต่ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ไม่ใช่เพราะเขาเหนือกว่าคนอื่นหรอก แต่เพราะเขามีฉันทะ ฉันทะคือความพอใจ ความรัก ความสมัครใจในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่แค่ทำเพราะต้องทำ แต่ทำเพราะอยากทำจากข้างใน มันคือไฟที่จุดจากใจ ไม่ใช่ไฟที่ถูกจุดโดยแรงกดดันจากคนอื่น ลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งกำลังต่อเลโก้ชิ้นใหญ่ ต่อเองคิดเอง ฝันเอง ไม่มีใครบังคับ เขาอาจใช้เวลาหลายชั่วโมง ไม่กินไม่ดื่มไม่ลุกไปไหน แต่ไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลย นั่นแหละฉันทะในภาวะบริสุทธิ์ ในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ฉันทะคือเหตุแห่งความเพียร ใครไม่มีฉันทะ ความเพียรนั้นจะเต็มไปด้วยความฝืน ความกดดัน ความอึดอัด แต่ถ้าเมื่อไรที่มีฉันทะ ความเพียรจะกลายเป็นพลังแห่งความเบิกบาน กลายเป็นความเพียรที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป็นการเดินทางที่แม้จะไกล แต่ไม่รู้สึกทรมาน บางคนถามว่าฉันทะจะหามาจากไหน ถ้ายังไม่รู้ว่ารักอะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างน่าสนใจ ฉันทะไม่ใช่แค่สิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่เป็นสิ่งที่สร้างได้ด้วยความเข้าใจ เหมือนการปลูกต้นไม้ เริ่มแรกอาจไม่มีอะไรน่าดึงดูด แต่เมื่อรดน้ำ พรวนดิน ดูแลสม่ำเสมอ จากเมล็ดธรรมดาธรรมดา จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่งดงาม ฉันทะก็เช่นกัน ต้องเริ่มจากการเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้พาเราไปสู่เป้าหมายอะไร มันเกี่ยวข้องกับคุณค่าที่เรายึดถือหรือไม่ มีประโยชน์กับใครบ้าง ยิ่งตอบได้ชัด ฉันทะยิ่งงอกงาม พระพุทธเจ้าเองก็ใช้หลักนี้ในการสอน ท่านไม่ได้สอนแบบบังคับ แต่ปลุกให้คนเห็นคุณค่าของสิ่งที่ควรทำ ความพอใจจึงเกิด แล้วความเพียรก็ตามมาเอง ลองเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าเราต้องเข็นรถขึ้นเขา แต่รถนั้นไม่ใช่ของเรา เราจะเหนื่อยและหมดแรงง่าย แต่ถ้ารถนั้นเป็นรถที่เรารัก และปลายทางคือบ้านของเรา แม้ทางจะชันก็จะมีแรงฮึดเสมอ นั่นแหละฉันทะทำให้แรงกายกลายเป็นแรงใจ ใครกำลังรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความเหนื่อย อาจไม่ต้องเร่งพายแรงขึ้น แต่ต้องย้อนกลับมาดูว่ากำลังพายไปเพื่ออะไร ใจยังอยู่กับสิ่งนั้นหรือเปล่า หรือแค่ฝืนไปเพราะกลัวตกขบวน เพราะเมื่อขาดฉันทะ ความขยันจะกลายเป็นภาระ ความเพียรจะกลายเป็นพันธะ และสุดท้ายจะหมดแรงไปทั้งใจทั้งกาย แต่ถ้าเมื่อไรฉันทะเริ่มก่อตัว แม้ต้องปีนเขาก็ยินดี แม้ต้องเดินกลางฝนก็ไม่หวั่น ถ้ากำลังตามหาความสำเร็จ อย่าเริ่มจากความพยายาม แต่ให้เริ่มจากการจุดไฟรักให้เจอก่อน แล้วไฟนั้นจะเผาความขี้เกียจ เผาความท้อ เผาความกลัวออกไปจนหมด เพราะความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากปลายทาง แต่มันเริ่มจากใจที่รู้ว่ารักอะไร แล้วจึงยอมทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึง 2. วิริยะ ความเพียรพยายามไม่ย่อท้อ ขยันแบบไหนถึงจะไปถึงฝั่ง บางคนมีฉันทะรักสิ่งที่ทำ แต่ทำไมยังไม่สำเร็จ เพราะรักอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงมือด้วย ต้องมีวิริยะหรือความเพียร ความพยายามที่ไม่ถอย แต่ไม่ใช่พยายามแบบสเปะสปะ ไม่ใช่พยายามแบบไม่มีวันหยุด และไม่ใช่พยายามแบบหลับหูหลับตา พระพุทธเจ้าตรัสว่า วิริยะคือความเพียรที่มีสติ มีทิศ มีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่พุ่งไปข้างหน้า แต่รู้ว่าพุ่งไปเพื่ออะไร และจะปรับตัวอย่างไรเมื่อเจออุปสรรค ลองนึกภาพชายคนหนึ่งแบกหินขึ้นเขา เขาขยันมากแต่แบกผิดทิศไปผิดทาง สุดท้ายหมดแรงโดยไม่ได้เข้าใกล้ยอดเขาเลย นั่นแหละคือภาพของคนขยันแต่ไม่สำเร็จ เพราะไม่มีวิริยะที่ถูกต้อง คำว่าวิริยะมาจากรากศัพท์เดียวกับคำว่าวีรบุรุษ คือคนกล้าหาญ คนไม่ถอย คนไม่หมดใจกลางทาง แต่วีรบุรุษในทางธรรมไม่ใช่คนที่ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง แต่คือคนที่มีใจมั่นคง สม่ำเสมอ รู้จักปรับตัวและเดินไปด้วยปัญญา มีเรื่องเล่าว่ามีคนคนหนึ่งอยากขุดน้ำจากใต้ดิน เขาขุดตรงนี้10 หลา ไม่ได้ผล ขุดใหม่อีกที่10 หลา อีกครั้งเปลี่ยนจุดขุดอีก10 หลา เขาทำแบบนี้10 ครั้ง สุดท้ายก็ไม่ได้เจอน้ำเลย ในขณะที่อีกคนเลือกจุดเดียว ขุดลงไป50 หลา และเขาพบน้ำ นั่นคือวิริยะที่มีทิศ ความเพียรที่ต่อเนื่องมั่นคง ไม่เปลี่ยนเป้าหมายไปมา ไม่ท้อกลางทาง และไม่กลัวที่จะลึกแทนที่จะกว้าง บางคนมีไฟ มีฉันทะ แต่เมื่อเจอความล้มเหลวรอบแรกก็หยุด บอกตัวเองว่าคงไม่ใช่ทางนี้ ทั้งที่ความสำเร็จอาจรออยู่เพียงไม่กี่ก้าวข้างหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิริยะไม่ใช่แค่เพียรแต่ต้องเพียรอย่างยกจิตขึ้น คือเพียรอย่างมีใจ กล้าทำกล้าปรับ และกล้าลุกใหม่เมื่อพลาด ไม่ใช่เพียรแบบฝืน แต่เพียรแบบพร้อม บางคนทำงานวันละ10 ชั่วโมง แต่ไม่มีความต่อเนื่อง วันนี้ทำ พรุ่งนี้หยุด อีก3 วันลุกขึ้นมาใหม่ แบบนี้ไม่ใช่วิริยะที่แท้ แต่เป็นเพียงแรงฮึดวูบวาบ วิริยะที่แท้คือเพียรอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าอารมณ์จะเป็นอย่างไร อาจเหนื่อยบ้างท้อบ้างเบื่อบ้าง แต่ก็ยังลุกขึ้นมาทำต่อ เหมือนน้ำหยดลงหินไม่ได้ชนะเพราะความแรง แต่มันชนะเพราะความไม่หยุด ขยันที่แท้คือขยันที่ไม่เอาอารมณ์นำ ขยันแบบนักภาวนา ขยันแบบนักปฏิบัติ ที่ไม่ว่าวันนี้จะสุขหรือทุกข์ก็ยังนั่งสมาธิ ยังระลึกรู้ ยังทำหน้าที่ต่อ บางคนบอกว่าเหนื่อยแล้วจะหยุด แต่บางคนเข้าใจว่าเหนื่อยนั่นแหละคือเหตุให้ต้องฝึก เพราะความเหนื่อยจะสอนให้รู้จักแรงตัวเอง และรู้จักพักอย่างฉลาด เพื่อจะไปต่อได้ไกลกว่าเดิม ถ้าเป้าหมายคือภูเขา ฉันทะคือเหตุให้เริ่มเดิน วิริยะคือเท้าที่ก้าวไปข้างหน้าไม่หยุด แม้จะช้าบ้างพักบ้าง แต่ก็ไม่เดินย้อนกลับ ไม่มีใครถึงยอดเขาเพราะขยันวันเดียว แต่เพราะเขาไม่หยุดเดินในวันที่เหนื่อย เพราะเขารู้ว่าระหว่างทางคือครู และทุกก้าวที่ล้มคือก้าวที่ได้เรียนรู้ ถ้าใจยังมีฉันทะแล้วเติมด้วยวิริยะ ถึงช้าถึงยากถึงไกลแค่ไหน สุดท้ายก็ไปถึง 3. จิตตะ ความใส่ใจ ตั้งใจมั่นในสิ่งที่ทำ เคยไหม ตั้งใจทำอะไรสักอย่างเต็มที่ แต่พอทำไปได้ไม่นาน ใจเริ่มวอกแวก จะอ่านหนังสือก็เหลือบมองมือถือ จะนั่งสมาธิก็คิดเรื่องพรุ่งนี้ จะทำงานสำคัญก็ไปตอบแชทก่อน เราพลาดจากสิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะขาดจิตตะ ความตั้งมั่นทางใจ จิตตะไม่ใช่แค่การตั้งใจ แต่คือการใส่ใจอย่างต่อเนื่อง เป็นใจที่ไม่หลุดจากสิ่งที่ทำ เหมือนนักยิงธนูที่เล็งเป้า แล้วไม่ละสายตา เหมือนช่างแกะสลักที่อยู่กับรายละเอียด แม้เพียงเส้นบางเส้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตตะคือเครื่องมือที่ช่วยให้วิริยะไม่เสียเปล่า เพราะต่อให้เราขยันแค่ไหน แต่ถ้าใจลอยไม่จดจ่อ สุดท้ายก็ไม่มีผลงานที่แน่นอนเกิดขึ้น ลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งกำลังเทน้ำจากเหยือก ถ้าเขาตั้งใจเท แต่มือสั่น น้ำจะหกออกนอกรินเสมอ วิริยะคือแรงที่เท แต่จิตตะคือสมาธิของมือ คนที่ขยันแต่ไม่มีจิตตะ เหมือนคนพายเรือแต่ไม่หันไปทางเป้าหมาย พายแรงแค่ไหนก็หลงทาง หรืออาจวนเป็นวงกลมโดยไม่รู้ตัว จิตตะคือพลังของคนที่ไม่หลง ไม่ไขว้เขว ไม่ให้เสียงภายนอกเข้ามาแย่งสมาธิ ไม่ให้เสียงในใจลากไปที่อื่น ในยุคที่ข้อมูลถาโถมทุกนาที คนที่ตั้งใจอยู่กับสิ่งที่ทำกลายเป็นคนหายาก และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่มีจิตตะจึงสำเร็จเร็วกว่า เพราะเขาใช้พลังทุกหยดไปที่เป้าหมายเดียว ไม่ปล่อยให้พลังรั่วไหลไปกับสิ่งเล็กน้อย ลองนึกถึงแสงแดด กระจายออกไปทั่วฟ้า ให้แสงแต่ไม่ให้ไฟ แต่ถ้าเอาเลนส์รวมแสงจุดเดียว แม้แสงอ่อนๆก็จุดไฟได้ จิตตะคือเลนส์ที่รวมแสงชีวิต ให้เกิดพลังในการเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งไม่ธรรมดา จิตตะยังไม่ใช่แค่การโฟกัส แต่รวมถึงความรักในความต่อเนื่อง การทำซ้ำโดยไม่เบื่อ การไม่ทิ้งสิ่งที่ทำไว้ครึ่งทาง การไม่พอแค่พอใช้ได้ แต่ขัดจนดีที่สุด ในทางธรรม พระพุทธเจ้ามักย้ำว่า จิตที่ตั้งมั่น เป็นจิตที่สามารถพัฒนาสติและปัญญา เหมือนผืนน้ำที่นิ่งสนิท จึงสะท้อนภาพได้ชัด แต่ถ้าน้ำกระเพื่อมตลอดเวลา จะไม่มีวันเห็นภาพสะท้อนของอะไรเลย ใครที่เริ่มต้นด้วยไฟแรง แต่พอทำไปแล้วหมดไฟ ต้องกลับมาดูว่าจิตยังอยู่กับสิ่งนั้นหรือเปล่า หรือกำลังใจหมดเพราะปล่อยให้ตัวเองหลุดโฟกัสเรื่อยๆ บางคนอยากสำเร็จเร็ว เลยทำหลายอย่างพร้อมกัน สุดท้ายไม่มีอะไรเสร็จเลยสักอย่าง เหมือนคนถือถัง10 ใบ แต่ไม่เติมน้ำสักใบให้เต็ม จิตตะจะทำให้เรากล้าปฏิเสธสิ่งรอบข้าง กล้าอยู่กับสิ่งเดิมนานๆ กล้าเงียบ กล้าแน่วแน่ และกล้าไม่เปลี่ยนใจกลางทาง ความสำเร็จของคนส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการเริ่มสิ่งใหม่ แต่มาจากการไม่ละทิ้งสิ่งเดิม เพราะเขามีจิตที่นิ่งและมั่น จิตที่กล้าจะอยู่กับความเบื่อ กล้าฝืนใจ และกล้ายืนหยัดเมื่อทุกอย่างรอบตัวล่อให้หนีไปทำอย่างอื่น ถ้าอยากเก่ง อย่ามองหาสูตรลัด ให้ฝึกจิตตะ เพราะมันคือรากของความชำนาญ นักเป่าขลุ่ยที่เล่นเพราะ นักปราชญ์ที่เขียนหนังสือคลาสสิก หรือนักปฏิบัติธรรมที่เข้าถึงความสงบ ทุกคนต่างมีจิตตะเป็นเสาเข็ม อย่าแค่เริ่มต้นให้ดี แต่ต้องอยู่กับมันให้ได้นานพอจนผลิบาน เมื่อจิตอยู่ที่เดียว พลังจะรวมเป็นคลื่นที่ไม่แตกกระจาย และคลื่นนั้นแหละที่จะพาเราไปถึงฝั่ง 4. วิมังสา การพิจารณาใคร่ครวญ ทดลองแก้ไขปรับปรุง ขยันอย่างฉลาด ไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียว บางคนมีฉันทะ แรงกล้า ขยันจนคนรอบข้างทึ่ง ตั้งใจแน่วแน่ไม่วอกแวก แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ทำไมล่ะ เพราะขาดวิมังสา การใคร่ครวญพิจารณา และรู้จักคิดอย่างแยบคาย นี่คืออิทธิบาทข้อสุดท้าย ที่เหมือนเข็มทิศของทั้งสามข้อก่อนหน้า ไม่ว่ามีใจรักแค่ไหน ขยันแค่ไหน ตั้งใจแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีการประเมิน ไม่มีการวิเคราะห์ ก็เหมือนคนเร่งเครื่องเต็มที่ แต่หันพวงมาลัยผิดทาง วิมังสาเป็นเหมือนการปีนเขาโดยมีเข็มทิศในมือ เป็นการทำงานแบบคนตื่นรู้ ไม่ใช่คนหลับไหลแต่กระตือรือร้น บางคนพยายามจนเหนื่อย แต่ไม่เคยหันกลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่ได้ผลไหม มีวิธีไหนดีกว่านี้ไหม ควรทำต่อหรือหยุดปรับ พระพุทธเจ้าตรัสเสมอว่า ผู้มีวิมังสาคือผู้กล้าคิด กล้าตั้งคำถาม และกล้ารื้อแบบเดิมๆ ถ้าไม่มีวิมังสา การพัฒนาใดๆ ก็จะกลายเป็นแค่การทำซ้ำแบบเดิม ผิดซ้ำผิดซาก ลองนึกภาพช่างตีดาบ เขาตีเหล็กซ้ำๆด้วยความตั้งใจ แต่ถ้าไม่สังเกตว่าเหล็กร้อนพอไหม หรือตีในองศาที่ถูกไหม ดาบก็จะไม่แกร่ง แถมอาจหักตอนใช้จริง วิมังสาคือปัญญาในขณะปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ปัญญาหลังจากล้มเหลว แต่คือการสังเกตขณะกำลังทำ เหมือนนักดนตรีที่รู้ว่าทำนองเพี้ยนตั้งแต่โน้ตแรก ไม่ใช่หลังจากแสดงจบ บางคนเข้าใจผิดว่า คนธรรมะคือคนไม่คิดอะไรมาก แต่แท้จริงแล้วธรรมะคือการใช้ปัญญาแบบไม่หลง แบบไม่ยึดติดความสำเร็จเดิม ไม่กลัวการทดลอง ไม่กลัวการเปลี่ยนแนวทาง เพราะเข้าใจว่าทุกสถานการณ์ต้องใช้วิธีที่ต่างกัน วิมังสาทำให้ขยันแบบไม่หัวชนฝา ทำให้ตั้งใจแบบมีความยืดหยุ่น ทำให้ทำงานด้วยความสนุก ไม่ใช่ความฝืน มันคือการสลับบทบาทระหว่างผู้กระทำกับผู้สังเกต ให้ตัวเองมีพื้นที่ย้อนกลับมามองกระบวนการที่ตัวเองกำลังทำ ถามตัวเองว่ากำลังไปถูกทางไหม ยังจำเป้าหมายได้ไหม มีอะไรที่ควรหยุด ควรลด ควรเปลี่ยนไหม เปรียบเทียบง่ายๆ วิมังสาเหมือนเรือที่มีหางเสือ ต่อให้ใบพัดหมุนเร็วขนาดไหน ถ้าหางเสือไม่ทำงาน เรือก็หมุนเป็นวงกลม หรือวิ่งไปผิดทิศ หรือจะเปรียบอีกแบบ อิทธิบาท3ข้อแรก คือแรงขับเคลื่อนเริ่มต้น แต่วิมังสาคือการขับเคลื่อนด้วยความรู้ตัว ทุกครั้งที่พระพุทธเจ้าสอนธรรมะ ท่านไม่ได้ให้แค่คำตอบ แต่ให้คำถามที่นำไปคิดต่อ เพราะวิมังสาคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่จบที่ตำรา ไม่จบที่คำบอกเล่า แต่เกิดจากการลงมือจริง แล้วทบทวนจริง คนที่มีวิมังสา คือคนที่ไม่ยึดติดกับความสำเร็จที่ผ่านมา และไม่ดูแคลนความล้มเหลวที่เคยเกิดขึ้น เขาเอาทุกประสบการณ์มาวิเคราะห์ เพื่อเดินหน้าต่อให้ดีกว่าเดิม ในโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน คนที่รู้จักคิดสำคัญกว่าคนที่แค่รู้จักทำ อย่าคิดว่าปัญญาเป็นของคนเฉลียว แต่มันคือของคนที่ไม่หยุดถามตัวเอง ไม่หยุดสำรวจ ไม่หยุดเรียนรู้ เมื่อฉันทะ วิริยะ จิตตะรวมพลัง แล้วมีวิมังสามานำทาง สิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ ก็จะค่อยๆกลายเป็นไปได้ เหมือนคนเดินป่าที่ไม่เพียงมีแรงเดิน แต่ยังอ่านแผนที่เป็น รู้ว่าเมื่อไรควรตรงไป เมื่อไรควรเลี้ยว เมื่อไรควรหยุดพัก และเมื่อไรควรปีนต่อ ถ้ามีคนสักคนมาถามว่า ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่รัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องชีวิต คำตอบอาจมีได้หลายร้อยพันแบบ แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพียง4ข้อ ที่เรียบง่ายจนใครๆก็ท่องได้ แต่ลึกซึ้งพอที่จะพาชีวิตไปถึงจุดสูงสุดได้ อิทธิบาท4คือหัวใจของความสำเร็จทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะ ไม่ใช่แค่สำหรับพระ แต่คือเครื่องมือของมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจ เราทุกคนล้วนมีศักยภาพ แต่ศักยภาพจะไม่พลีบาน ถ้าไม่มีฉันทะจุดไฟ จะไม่เกิดผลถ้าไม่มีวิริยะขับเคลื่อน จะไม่ยั่งยืนถ้าไม่มีจิตตะประคองใจ และจะไม่เติบโตถ้าขาดวิมังสานำทาง ลองมองดูชีวิตที่ผ่านมา เราล้มเพราะไม่มีแรงใจ หรือเพราะไม่รักสิ่งที่ทำ เราล้มเพราะหมดแรง หรือเพราะใช้แรงผิดทิศ เราล้มเพราะจิตไม่มั่นคง หรือเพราะใจไปอยู่ที่อื่น เราล้มเพราะไม่คิด หรือเพราะไม่เคยหยุดถามตัวเองเลยว่า ยังใช่ทางนี้อยู่ไหม อิทธิบาท4ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จ แต่คือธาตุแท้ของความสำเร็จ เพราะทุกความสำเร็จในโลกนี้ ล้วนมีสี่สิ่งนี้ซ่อนอยู่เสมอ บางคนมีโดยไม่รู้ตัว บางคนยังไม่มี แต่สามารถฝึกได้ ไม่ต้องมีพรสวรรค์ ไม่ต้องรอจังหวะดีๆ แค่เริ่มจากการกลับมารักในสิ่งที่ทำ ฉันทะ ลงมือทำอย่างไม่กลัวเหนื่อย วิริยะ ตั้งใจอยู่กับมันให้นานพอ จิตตะ และกล้าคิด กล้าปรับเส้นทางให้ดีขึ้น วิมังสา อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะทุกครั้งที่ล้ม คือโอกาสในการใช้วิมังสา อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกครั้งที่เริ่มต้นด้วยฉันทะ ใจจะไม่กลัวอีกแล้ว อย่าท้อเวลาทำไปนานๆแล้วยังไม่เห็นผล เพราะจิตตะจะประคองเราให้อยู่กับทาง และวิริยะจะค่อยๆพาเราไปถึง ไม่มีใครประสบความสำเร็จเพราะโชค ไม่มีใครล้มเหลวเพราะดวง ชีวิตขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำต่อเนื่อง มากกว่าสิ่งที่เราทำครั้งเดียว พระพุทธเจ้าท่านเองก็ไม่บรรลุธรรมภายในคืนเดียว แต่ผ่านการฝึกฝนท่ามกลางความล้มเหลว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านจึงรู้ดีว่า ความสำเร็จในทางธรรมหรือทางโลก ไม่ได้อยู่ที่โชคช่วย แต่อยู่ที่การมีเหตุปัจจัยครบถ้วน ซึ่งเรียกชื่อรวมว่าอิทธิบาท 4ถ้าเรากำลังสับสน กำลังเหนื่อย กำลังหมดแรง ลองย้อนกลับมาถามตัวเอง4ข้อ รักในสิ่งที่ทำหรือยัง ฉันทะ เต็มใจลงมือจริงหรือยัง วิริยะ ใจแน่วแน่กับสิ่งนี้หรือเปล่า จิตตะ มีสติใคร่ครวญเส้นทางอยู่เสมอหรือไม่ วิมังสา คำตอบที่ได้อาจทำให้เราพบว่าเราไม่ได้ไร้ความสามารถ แค่ยังขาด1ใน4สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ชีวิตไม่ได้ต้องการแค่คนเก่ง แต่ต้องการคนที่ตั้งใจจริง ใจมั่นและเรียนรู้ตลอดทาง อิทธิบาท 4ไม่ใช่คำสอนเฉพาะพระ แต่คือเข็มทิศของคนธรรมดาที่อยากเดินไปถึงจุดที่ไม่ธรรมดา และตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เรายังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ด้วยหัวใจที่มีฉันทะ มือที่มีวิริยะ ใจที่มีจิตตะ และสติปัญญาที่เต็มเปี่ยมด้วยวิมังสา ทุกคนล้วนเป็นนักเดินทาง และพระพุทธเจ้าก็ได้มอบแผนที่ไว้ให้เราแล้ว ชื่อของแผนที่นี้ เขียนไว้สั้นๆเพียงแค่4คำ แต่ใครก็ตามที่เดินตาม จะไม่มีวันหลง อิทธิบาท 4 สาธุ